สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาย่างมาพ้อเห็ดพอดี ย่างเลาะเล่นแล้วพ้อเห็ดตีนแฮดพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ดอกบักใหญ่ ดอกกำลังเป็นหนุ่มนะครับ มันสิอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มของมันอยู่ เห็นบ่ อยู่ตามมันสิอยู่ ฝนตก ก่อนหน้านี้ฝนตก 2-3 มื้อนี่ฝนตก ย่างมาเล่นแถวนี้ ขึ้นเต็ม เห็ดตีนแฮดครับ เห็ดตีนแรดนะครับ กันอยู่บ้านเห็ดตีนแฮด เขาเรียกเห็ดตีนแฮดนะครับพี่น้อง เบิ่งดูนะ นี่กำลังขึ้นใหม่ก็มีนะครับ บักหลาย เอาไปเฮ็ดกินแซ่บคือหยังนี่เขาว่านะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปลองอันเฮ็ดเมนูอัน เอาไปย่าง ย่างแล้วก็ตำป่นครับ ป่นใส่ปลา นึ่งปลาใส่ตำแซ่บ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ หลังจากนี้เฮาก็ได้ก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมย่างแล้ว เตรียมย่างเห็ดนะครับ เบิ่ง อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ เห็ดนี่ส่วนหนึ่งนะอยู่ในถาด อีกส่วนหนึ่งเอาไปแกงแล้วครับ เอาไปแกงแล้ว แต่อันที่ว่าแกงเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เฮาตัดมาถ่ายอันส่วนย่างอย่างเดียวครับ นะครับ ย่างให้มันหอมๆ ย่างให้น้ำมันออก ให้มันแบบสุกๆ นะครับ ก็ย่างบ่สุกมันสิตำบ่แหลกนะครับพี่น้อง มันต้องย่างดีๆ ย่างแล้วแล้วก็มาตำบาดนี้ ลองตำเบิ่งนะครับ ตำปึ้ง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 นี่ โขลกพริกโขลกหยังเรียบร้อยแล้ว ตำใส่ จี่อันหยังไง จี่มะเขือเทศ จี่อันกระเทียม หัวหอม จี่เบิด แล้วก็มาตำรวมกันนะครับ ตำ ตำ ตำไปนะครับ ตำ ตำแล้ว อันนี้ก็นึ่งผักนึ่งปลาเรียบร้อยแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ฟ้าวนะ ฟ้าวหิว ระบบหิวนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่ถ้วยเรียบร้อย พร้อมรับประทานนะครับ เป็นไงครับหน้าตานะครับ สุดยอดนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลองหามาเฮ็ดกินได้อครับเด้อ มันสิเป็นตาแซ่บคือผมว่าบ่
ของมันเยอะ
สวัสดีครับ
ไปล้างอยู่เด้
เจอกันคลิปต่อไป
ไม่มี พี่ไม่เคยทำ